แล้วก็หยักศกนะครับเส้นเล็กติดหนังศีรษะ นะครับถ้าเจอแบบว่าพี่ออกแบบให้หน่อยอะไรเงี้ย ให้เลือกก่อนเลยลองหวีไว้ก่อน อย่าไถขาว ถ้าไถขาวมันจะดูไม่ไม่เหมาะกับทรงผมลักษณะนี้ ต้องลองหวีให้มีลักษณะนวล ถ้าเป็นเบอร์รองก็ประมาณเบอร์สองนะครับเปิดข้างแต่ขอบทรงประมาณรองทรงสูง รองทรงสูงในด้านข้างนะครับขอบก็อยู่ประมาณนี้ครับขมับ จุดเหลี่ยมนี่ครับเห็นไหมเหลี่ยมขมับ ด้านข้าง ด้านหลังก็ประมาณครึ่งใบหู ความสูงนะครับ อันนี้จะเป็นรองทรงสูงรองหวีไม่ไม่เอาขาว นะครับเราเริ่มจากด้านขวาก่อนเดี๋ยว ตำแหน่งแรกคือจรด้านขวาสองบนหูสามหลังใบหูสี่ท้ายทอย ห้าหลังใบหูซ้ายและหกบนหูซ้ายเจ็ดจรซ้ายเนี่ยนะครับที่เราฝึกกันอาทิตย์ที่แล้วได้ฝึกไหม
หวีหวีใหญ่ครับ
อยู่นะหวีใหญ่นะครับ เราเริ่มเลยนะครับตำแหน่งที่หนึ่งครับ จับปัตเตอร์เลียนอยู่นะ ใช้ส่วนที่ mark ไว้เห็นไหมครับ mark ตรงนี้จะวัดข้างล่าง อยู่นะ ช้อนผมให้ติด วางหวี สี่สิบห้าองศา สันหวีชิดฟันหวี เอียงออก นะครับเอียงให้ธรรมชาตินะครับเห็นไหมหนึ่งหวี นะครับหวีที่สองเชื่อมกันต่อเนื่องขึ้นมาเลยทีละครึ่งหน้าหวีเลยทีนี้ไม่ใช่หวีที่สองดันให้สุดเลยนะครับ ดันสุดก็จะเป็นร่องแล้วก็สูงลิบเลย หวีแรกหวีแรกได้ฐานเห็นแล้วครับเห็นหวีเห็นหวีแล้วไหม สี่ห้าองศาเนาะหนึ่ง นะครับหนึ่งหวี อ่ะหวีสองครับ
นั่นก็ปล่อย
หวีสามครับเชื่อมต่อเนื่องเลย เห็นไหมครับฐานอยู่นี่แล้ว เสร็จแล้วรายละเอียดตรงนี้ด้านข้างเราค่อยมาแต่งอีกรอบหนึ่งค่อยๆเก็บเก็บอย่าให้เกินฐานนะ ฐานอยู่นี่ ตำแหน่งแรก สองครับบนหู ดึงหูลูกค้าลงนิดนึงแล้วใช้ฟันเนี่ย งัดเข้าไป เห็นไหมครับตั้งงัดเลยนะครับตั้งเสร็จแล้วก็งัดออกค่อยๆงัดอ้าออกมา สันหวีอยู่ที่ตีนผมปลายหวีมาวัดฐานเห็นไหมครับ ฐานแรกที่เราตัด เอาแบบช้าๆเนาะดูนะเอานับหนึ่ง เห็นไหม สองยกขึ้นนิดนึงเชื่อมกันทีละครึ่งหวีนะครับ ไม่ใช่ว่าเชื่อมเต็มๆหวีมันจะเป็นร่องแล้วความสูงจะไม่ได้ นะหวีที่สามลอยขึ้นครับโค้งขึ้นเพื่อลบขอบทรงตรงนี้ไม่ให้มีขอบ โค้งขึ้นไป
ปล่อยผมออกจาก
เข้าใจคำว่าโค้งเนาะโค้งตามรูปศีรษะนะครับไม่ใช่ว่าโค้งออกอย่างนี้นะอันนี้เอียงออกนะ
โค้งตามรูป
กลัวมันสูง
อาจารย์ลอง
เบี่ยงออก
อาจารย์คะโทษทีไอ้ที่อาจารย์บอกสองยกใช่ไหม
อืม
ครึ่งหวีเนี่ยพอเราตัดตัดมาครึ่งข้างมันข้างบนหรือข้างล่างที่เราตัดอ่ะ
ครับผม ต้องตัดข้างล่างครับเนี่ยตัดข้างล่างนี้ไม่ใช่ครึ่งบนนะเนี่ยหวีแรกอย่างนี้ใช่ไหมดูนะนะครับเนี่ยหวีแรกอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อ อ่า
หนึ่งไว้แล้วถึงนี่แล้วอ่ะหวีที่สองอ่ะนิดหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
หวีที่สามโค้งนิด
อ๋อ
ขอบมันจะเชื่อมกันพอดีเลยครับ ตำแหน่งที่สองแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียด ตีนผมไว้ว่าอีกทีหนึ่งสร้างกรอบทรงให้ได้ก่อน
แต่งลงทรงนักเรียนมมปลายแต่ว่าไม่ขาวแค่นั้นเองใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ครับ
อืม
ถ้าภาษาฝรั่งเรียกทรงรองพิมพ์ ทรงแต่ง ไม่งานขาว
เดี๋ยวขอบจะกันให้สวยๆนะกันขอบ ตั้งตรงนี้เสร็จ
ลองพิมพ์คือไม่ขายขาว
ตำแหน่งที่สองเลยนะตำแหน่งที่สามครับทีนี้ หลังใบหูด้านขวาดูนะ งัดเหมือนเดิมตั้งหวีเข้าไปครับสี่สิบห้าองศา ใช้ส่วนกลางสองกับสามเนี่ย ในการตัด งัดเข้าไปสันหวีอยู่ที่ขอบผมครับเอ้ยตีนผมครับฟันหวีเอียงออกปลายหวีมาวัดฐาน ฐานเข้าใจคำว่าฐานนะฐานคือที่เราตัดครั้งแรก
กรอบทรงใช่ไหมอาจารย์
กรอบทรงตำแหน่งแรกเป็นฐานเกณฑ์ความสูงสองไปวัด หนึ่ง
เกณฑ์ต่อเกณฑ์
สามไปเชื่อมสอง สี่จะมาเชื่อมสามครับทีนี้อ่ะดูสามก่อนนะ ดูนะช้าๆนะครับเอาแบบเจาะลึกเลยนะครับเห็นไหมอ่ะหนึ่งครั้ง ตัดเลยอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ได้ ได้ครับ
ได้ แต่อย่าไปกดลง หวีอยู่แล้วใช่ไหมได้ฐานแล้วจบ ไว้ฐานแล้วปัตเตอร์เลียนตาม เห็นไหมครับอ่าหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามโค้งขึ้นไปครับ แล้วค่อยเก็บรายละเอียดตรงนี้แต่งรายละเอียดตรงนี้ตีนผม ให้มีลักษณะนวล เสร็จแล้วมาด้านหลังครับทีนี้ตรงนี้ปล่อยไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะงง ด้านหลังความสูง อยู่ที่ครึ่งใบหูใช่ไหมครับ ศีรษะพี่เขาตัดยากมากนะครับตรงนี้นะครับถ้าตัดไม่เป็นนี่จะร้องไห้เลยนะช่าง วางหวีกี่องศาครับ
สี่ห้า
เจ๋งมากเห็นไหมครับวางให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะตักผมเข้าไปปุ๊บสี่สิบห้าองศาตรงกลาง แล้วเอียงฟันหวีเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าเอียงอย่างนี้นะ ตักขึ้นไปดูนะครับให้ดูตรงกลางเห็นไหมตั้งขึ้นไปเลยปุ๊บสุดเลย
ดาว
หนักฐานอยู่นี่ละ เอาไว้อย่างนี้ก็สวยนั่น แล้วหวีอยู่แนวเดิมครับ ปลายหวีอยู่ข้างล่างนะ ดูนะอ่ะนี่ฐานครั้งที่หนึ่งครับหนึ่ง นะ สองครับเชื่อมต่อเนื่องเลย สามครับต่อไปหวีอยู่แนวเดิมเห็นไหมครับสี่สิบห้าเหมือนเดิม สี่และห้ามาเชื่อมเนี่ย ครับมันจะโค้งมาตรงนี้แล้วเราก็แต่งกรอบทรงที่หลังเอ๊ะหมายถึงว่าแต่งความเนียนที่หลัง ให้ได้กรอบก่อน เนี่ย ผมหยิกเหมือน ต้องตัดเฟดถึงจะสวยนะผมว่า
ผมเนื้อข้างหลังเยอะเลยครับอาจารย์
เห็นไหมครับ ให้ได้ทรงก่อน แล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียด
ผมก็มุดไปทุกทางเลยครับตั้งแต่ผมหยิบมา
ผมหยิกหยักศก แล้วค่อยเก็บรายละเอียดด้านล่าง เสร็จแล้วตรงนี้ต่อเป็นฐานนี้นะ มาตำแหน่งที่ห้าครับทีนี้ ตำแหน่งที่ห้า ฟันหวีงัดผมเข้าไปเห็นไหมครับ ฟันหวีชิดฟันหวีเอียงออกเห็นไหมครับ ฟันหวีเอียงออก แล้วเดินขึ้นขึ้นตามหวีครับปัตเตอร์เลียน แล้วเก็บสี่สิบห้าไปเชื่อมจุดนู้น เราเล็งไปจุดนู้นนะข้างล่างอย่าเพิ่งไปโฟกัสนะครับโฟกัสอย่างเดียวอย่าให้ปัตเตอร์เลียนออกนอกหวี อยู่ในหวีตลอดไปเชื่อมกันครับผมสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิม นะ เสร็จแล้วตรงนี้แต่งครับ เก็บให้นวล ดูลักษณะการย้อนของเส้นผมช้อนผมให้ติดครับเห็นไหมแล้วก็งัดออกนะ งัดให้ติดให้ติดหวี เดี๋ยวจะจับพี่เขาตัดเป็นเฟสดีกว่าไหม อ่ะมาด้านหลังทีนี้ครับตำแหน่งที่ห้าแล้วนะหกครับเนี่ย งัดเข้าไปครับ เอียง เหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม แล้วเก็บรายละเอียดด้านล่าง นิดเดียว มาฝั่งนี้ครับทีนี้ ตำแหน่งสุดท้ายคือเจ็ดใช่ไหมตรงจร ปลายหวีชิดโคนหวี เล็งไปหาฐาน ปรับทรงนะครับมันจะเชื่อมกันเห็นไหม ปิดไล่ไปเห็นไหมครับ เนี่ยดูนะเห็นไหม งัดไปเลยมาเชื่อมกับขอบตรงนี้ครับจุดเชื่อมกันเห็นไหม เสร็จแล้วยกเชื่อมครับ เห็นไหมเชื่อมกัน คือจุดเชื่อม แล้วก็เก็บรายละเอียดด้านล่าง หลังจากนั้นทำไงทีนี้ กรอบทรงด้านข้างนะครับ
ใช้เล็กครับ
ใช้ หวีเล็กไหม หรือหวีเล็กหรือจะดูเบอร์รอง หวีเล็กดีกว่าเนาะ
เล็กเลยครับ
นะครับเห็นไหม ไล่ไปเลยครับ เก็บ นิดเดียว นะครับ ยกขอบขึ้นมาเอียงออก แค่ตีนผมด้านข้าง ข้างบนไม่เกี่ยวแล้วนะ เพราะข้างบนเราใช้หวีใหญ่สร้างกรอบใช่ไหมครับ หลังจากนั้นปัตเตอร์เลียนนะครับ คว้านกรอบทรงนะครับ ข้างหู นิดเดียว บิดมา ข้างนี้ก็บิดมาเชื่อมกัน ที่ลำดวนอย่างนั้นจะมองเห็นไหมเนาะเนี่ย จะหลับแล้วไหมเนี่ย กินข้าวมาเยอะใช่ไหม
เหมือนท้องตึง
<laughs> นะครับ คว้านมาเชื่อมกัน ด้านข้าง คว่ำปัตเตอร์เลียนกันลงมา การกันขอบทรงให้สวยด้านล่าง ให้ดูตรงนี้เห็นไหมครับ จุดเชื่อมอย่างเนี้ย ลงด้านข้าง เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวเล็กกันให้ดูอีกรอบหนึ่ง กันเส้นตรงลงไปเลย
ไม่ดู balance นะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วแต่งขอบให้นวล ผมปราบเซียนเลยนะครับนี่จะบอกให้ ข้างนี้เสร็จแล้ว ต่อเนื่อง มาฝั่งนี้ต่อทีเนี้ย ด้านขวา อีดู เห็นไหมครับ ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็แต่งให้มันเรียบร้อยซะ นี่ งัดผมออกมา ทางนี้ตักแล้วก็งัดออก คว้านข้างหูเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็คว้านกลับ กันลงมาครับ จากนี้ต่อ ไม่เงียบจังเลยอ่ะ
กำลังตั้งใจ ตั้งใจ
จะหลับ
นั่งนั่งหลับเปล่า
จะไป ไม่ไม่หลับ
เข้าใจไหมครับ เข้าใจ
พยักหน้า
ตั้งใจจะใจเลย
งัดขึ้นเงี้ยครับ ใช่ครับ เห็นไหม งัด งัด งัด
เรียกอาจารย์สอนเลยครับตาม
งัดอย่างเงี้ยครับ ที่เราเรียนทฤษฎีเลย อย่างเงี้ย นะครับ ทรงก็บ้า แล้วก็อยากโซ แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนทรงให้อีก
แล้วก็แนบด้วย แล้วก็แนบ
ทุกเรื่องทุกทุกแนวเลยครับเนี่ย
งั้นย้อนซ้ายย้อนขวา
ใช่ ผมพ่อค้านะเนี่ย
ย้อนไปย้อนมาเลยครับ
คิดกำไรอย่างเดียว
อ๋อ
ก็เลยขึ้นที่หัวตัวเอง <laughs> พ่อค้า เหมาะสุดคือทรงอะไร ทรงไอ้เฟดอะที่จะเหมาะกับพี่มาก ถ้าเป็นเฟดนะ เนี่ยเฟดขึ้นนี่เลย ขาวหน่อยเนี่ย
ไหน
เอาไหมเอาเฟดไหมเพราะว่ามัน
แล้วผมผมหยิกใช่ไหมครับ
มัน มัน มันเป็นขั้นๆนะนะ
อืมครับ
ถ้าเป็นเฟดใช้เฟดอะไร แต่นี้ให้ดูกรอบทรงธรรมดา เนี่ยต้องขึ้นประมาณนี้
เขาคอเขายาวครับอาจารย์
เฟด ใช่ คอพี่เขายาวด้วย ต่ำลงมามันดูไม่สวย ต้องขึ้นประมาณ ดูไหมดูเฟดนะ ต่อเลยนะ
ดูเฟดนะจ๊ะ
พี่มองเห็นไหมล่ะพี่นั่งตรงนั้น
เห็นไหมเนี่ย
ได้สองละพันนี่สองสองพันแล้ว
ใช้ยาง
พี่ใช้ตาในตาใน
เนี่ยอาจารย์ สองพันไม่คืนไม่คืน
ที่ที่อาจารย์ที่อาจารย์บอกเนี่ย
นี่ปิดนะครับอาจารย์นี่เราอาจารย์เราปิดก่อนนะครับ
ปิดเลยครับ